ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดที่รู้สึกผิดนะที่ที่จริงๆแล้วแบบเราเริ่มมาจากช่องช่องรถใช่ไหมแต่สุดท้ายเราก็ ต้องขายรถทุกคนเออ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่า สำหรับวันนี้ทุกคนเป็นคลิปที่อุ้ยดูดิน้องเหมียวมองหน้าสำหรับวันนี้ทุกคนเป็นคลิปที่เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากจะถ่ายเท่าไหร่อ่ะทุกคนแต่ว่าก็คือกะจะแบบหายหายไปเลยนะแต่ก็เนื่องด้วยแบบว่าช่องเราก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับสำหรับคนติดตามเก่าๆก็คือช่องเราเนี่ยมันเติบโตมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะบิ๊กไบค์นะครับเออสำหรับชาวสองล้อนะครับก็อย่างที่รู้กันก็ตอนแรกขับนินจาสามร้อยแล้วก็มาเป็นโมโตพาซ่า Zx6r นั่นเองนะฮะหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ขับรถเจ้า Zx6r แล้วใช่ไหมล่ะมันไม่ได้อินมันไม่ได้รู้สึกแบบอยากทำเท่าช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็น่าจะสังเกตเห็นเพราะว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์มาเหมือนกันนะฮะว่าทำไมช่วงนี้ไม่ถ่ายคลิปบิ๊กไบค์ลงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดที่วันนี้อ่ะเออเอาง่ายๆก็คือแบบรู้สึกผิดนะที่ที่จริงๆแล้วแบบเราเริ่มมาจากช่องช่องรถใช่ไหมแต่สุดท้ายเราก็ ต้องขายรถทุกคนเออมันเป็นเหตุจำเป็นมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ด้วยนะฮะแล้วก็รถเบนซ์นะรถยนต์นะฮะแล้วก็จะเป็นมอไซค์อีกสองคันนะครับค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยผมก็เลยแบบอาจจะแบบต้องทยอยเอาออกอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ Zx6r ก็ซื้อมาสองปีแล้วคิดถึงแหละเออทุกคนไม่รู้จะถ่ายทำไมเนี่ยรู้สึกเอาจริงๆมันก็ใจหายเหมือนกันที่จะที่จะขายนะฮะผมก็ตั้งโพสต์ไปในกลุ่มอะไรเงี้ยก็พยายามจะเงียบๆแล้วแต่น้องๆหลายๆคนก็เห็นอะไรเงี้ยก็แคปมาแต่ก็ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานตอนดึกๆนะครับแล้วก็มีจริงๆมีคนหนึ่งเนี่ยวันนี้เนี่ยคือเมื่อเช้าเนี่ยเขาทักมาเลยเขาบอกว่าจะมาดูรถนะครับผมก็เลยเดี๋ยวตัดสินใจที่จะถ่ายคลิปนี้นะครับเพื่อแบบเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเจ้า Zx6r น้องเขียวของเรา ไม่อยากขายเลยก็เดี๋ยวเราตัดไปดูแบบว่าภาพวันๆแล้วกันสำหรับวันรับรถนะฮะอยากให้ทุกคนแบบจำภาพนี้เอาไว้นะครับไป
ตรงหน้าขนาดนี้แล้ว ไม่ถ้ามันไม่ขับกลับอ่ะมันน่าจะเซ็งอ่ะเราอุตส่าห์มาเห็นแล้วแล้วเราก็มาจากรังสิต
เป็นคลิปที่จริงๆผมจำความรู้สึกตอนนั้นได้เลยอะทุกคนที่แบบว่าไปรับรถมาตอนแรกแล้วแบบมีความสุขมากจำได้ว่าเหมือนเราทำตามความฝันนะสำหรับเจ้า Zx6r เราทำตามความฝันได้หนึ่งอย่างว่าตอนเด็กๆเราอยากมีบิ๊กไบค์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเออเราก็แบบจำจำได้เลยว่าตอนนั้นอะคลิปนั้นทุกคนเงินในบัญชีผมเหลือประมาณแปดสิบบาทนะทุกคนเพราะว่าจ่ายเงินดาวไปหมดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ยืมเงินเพื่อนกินข้าวมาตลอดนะฮะอยากจะขอบคุณทุกคนและกันที่ติดตามมาจากชาวสองล้อด้วยแล้วก็ติดตามใหม่ๆด้วยซึ่งวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแชทให้ดูแล้วกันคนนี้นะครับทักมานี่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  ก็คือเขาบอกว่าจะขายเหรอครับแล้วเขาก็ส่งรูปรถผมมานะแล้วก็บอกว่าสนใจครับติดตามอยู่ก็ราคาที่ผมลงขายไว้เนี่ยที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะแต่ว่ารถผมวิ่งไปแค่ สี่พัน โลเองนะเขาถามว่าลดได้อีกไหมผมก็บอกว่าไหวเท่าไหร่เขาก็ต่อจาก สามแสนสองหมื่น เหลือ สามแสนถ้วนนะครับผมและเขาบอกว่าถ้าซื้อสดลดได้ไหมเออนี่ผมก็สนใจเพราะว่าซื้อสดมันไม่ต้องไปทำเรื่องสัญญงสัญญาไม่ต้องไปนู่นไปนี่ก็เดี๋ยวดูก่อนละกันก็วันนี้ก็นัดเขามาดูรถตอนเย็นนะครับเออเดี๋ยวเขาก็จะมาดูรถตอนเย็นซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมรถก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะไปล้างรถเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่อยากขายเลยอะเป็นความรู้สึกเหมือนตอนที่ผมกำลังจะขายนินจาสามร้อยเลยทุกคนในใจไม่อยากขายเลยแต่ว่าด้วยเหตุจำเป็นแหละที่มันมีเหตุที่จะต้องขายก็ต้องขายออกไปนั่นเองนะครับอ่ะพูดไว้ก่อนละกันว่าหลายๆคนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะแบบอาจจะไม่เข้าใจและอาจจะคอมเมนต์แบบว่าผมได้ว่าเฮ้ยทำไมเกิดจากช่อง Big Bike แล้วทำไมต้องขาย Big Bike แล้วมันจะเป็นช่อง Big Bike ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อยากให้เข้าใจผมในจุดนี้ด้วยว่ามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะทุกคนเออเอาว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปล้างรถเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเขาก่อนแล้วกันว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าถ้าถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่เขามาดูรถอะไรอย่างงี้ให้ทุกคนได้ดูนะ นี่ทุกคนน้องเขียวของเรานะที่สำคัญมันไม่ได้ขับเลยทุกคนผมคิดว่าแบบมันมันมันไม่ได้ขับจริงๆอ่ะทุกคนผมจอดอย่างเดียวจอดไว้มันก็เดี๋ยวมันก็เสียทุกคนให้คนที่เขาแบบอยากได้มาจริงๆละกันแล้วก็ให้คนอยากได้คนที่แบบรักรถจริงๆนะครับเอารถผมไปนะครับนี่แหละดูทุกคนผมจอดไว้ผมก็ไม่ได้ดูแลทุกคนดูดิจริงๆไม่อยากขายเลยบอกตรงๆว่าไม่อยากขายเลยนะฮะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันเป็นเหตุ ที่ต้องขายจริงๆนะครับตอนนี้ก็วิ่งไปทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อย โลทุกคนนี่ดูดิ มาดูว่าขับไม่ขับ อยากแย่ขึ้นอ่ะพี่ดูดิ คือไม่ได้สตาร์ทไม่ได้อะไรเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงก่อนดีกว่านะฮะหลังจากที่ ไม่ได้สตาร์ทมา โอ้โห สองสองอาทิตย์แล้วมั้งมันจะติดป่ะวะกูเสียงไม่ติดแล้วถ้าไม่ติดก็จบแล้ว เอ๊ะติดว่ะ กูต้องขายจริงเหรอวะเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวล้างรถก่อนดีกว่า โอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเช็ดนิดนึงนะฮะตอนนี้พี่เขาก็โทรมาบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะผมเลยผมขอเนี่ยปิดคลิปไปก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่พี่เขามานะครับเดี๋ยวลองขออนุญาตเขาถ่ายก่อนแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังแล้วกันนะครับโอเคปิดกล้องก่อน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมคุยกับเขาก่อนฮัลโหลครับพี่
ผมอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วครับเนี่ย
หน้าหมู่บ้านใช่ไหมครับพี่มาไงครับ
ผมแท็กซี่มาครับผม
อ๋อมาแท็กซี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้ามาแล้วบ้านหลังซ้ายสุดแล้วเข้าป้อมยามมาหลังซ้ายนะครับอันนี้พี่ครับถ้าผมถ่ายคลิปด้วยได้ไหมครับผม
อ๋อได้ครับแต่ว่าอย่าเห็นหน้าผมเยอะแล้วกันนะ
อ๋อครับผมได้ได้นะครับเดี๋ยวผมลงไปรอเดี๋ยวผมไปรอหน้าบ้านครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่
เมฆครับผม
พี่เมฆนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเขาก็จะมาดูรถของเราในวันนี้นะครับถ่ายได้เนาะ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้แต่ไม่ต้องเห็นคันนี้วิ่งกี่โลครับพี่
ตอนนี้วิ่งไปเป็นไงพี่ สี่พันเจ็ดร้อย ครับไม่ไม่ค่อยได้ขับเลย
สิบอืม
อันนี้ซื้อมาสองปีละแต่ว่าจอดอย่างเดียวเลยไม่ไม่ค่อยได้ขับนานๆทีจะขับตัวตัวแรกเลยว่านี่เป็นล็อตล็อตประกอบนอกด้วย
อืม
ได้ได้ประกอบนอกยังไม่ใช่ประกอบใน
แต่ว่าพี่ก็คุยกันไว้รถให้ไหมเนี่ย
ก็ถ้าเงินสดก็
ผมใจสดเลย
อันนี้คือจะเอาจริงๆเลย
เอาจริงๆผมติดตามมานานแล้วเนี่ย
โอ้ขอบคุณนะผม
ผมดูตั้งแต่เนี่ยขับนินจาสามร้อยแล้ว
ใช่
พอออกคันนี้เห็นขับแล้วสวยดีก็เลย
จริงๆถ้าถ้าซื้อสดก็สามได้ครับเพราะว่าก็ไม่ต้องไป
หา แล้วพวกท่อของแต่งนี้ให้หมดเลยไหมหรือว่า
เอาไปหมดเลยพี่ผมไม่ได้แยกก็ประมาณเนี้ยพี่เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับอันนี้ยางผมเพิ่งเปลี่ยนมาวิ่งไม่ถึงพันโลเลยพี่
จริงเหรอ ผมอยากลองฟังเสียงเสียงรถอะเออสตาร์ทให้ดูได้ไหม
สตาร์ทเลยพี่ แต่ขับกลับไปเลย
ใช่
โอ้ ผมคิดว่าจะมาดูก่อนนะเนี่ยคิดว่าแบบดูแล้วค่อยอีกวันค่อยมาเอาอะไรอย่างงี้
ดูแล้วก็เนี่ยกลับมา
ผมยังไม่ได้ทำคลิปแบบอีกคลิปสุดท้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่อันนี้พี่ทำช่องด้วยป่ะหรือว่าไม่ได้ทำเอาไม่ได้ทำ
ก็ทำไมพี่ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ ใช่ซื้อไปขับส่วนตัวครับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอกสารพี่มีเอกสารโอนลอยป่ะหรือว่าเดี๋ยวผมไปเอาให้
เออเตรียมให้เลย
โอเคครับเดี๋ยวพี่ดูรถก่อนเลยก็ได้
ได้ได้
โอเคกล้องเดี๋ยวดูเลยพี่ขับขับก็ได้นะเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมก็มาเตรียมเอกสารก่อนนะครับนี่หมดเลย เล่มรถอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆมัน ประกันสองปีพี่แต่ผมต่อไปละของศูนย์อะพี่ก็เอาเอกสารโอนลอยก็เก็บไปคนละชุดอันนี้พี่โอนหรือว่า
ได้ได้ ผมไปธนาคารมาแล้วพี่ครับดูก่อนได้อันนี้สามแสนบาทถ้วน
ถ่ายได้เนาะ
ถ่ายได้ถ่ายได้
โอ้ไม่ไม่เคยจับเงินก้อน นี่นะครับสามแสน
นับก่อนเปล่า
เดี๋ยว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 ผมนับก่อน โอเคทุกคน
ถ้าเราไม่ต้อง
หนึ่ง งั้นเดี๋ยวผมขอนับก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวกลับลาดกระบังเลยนะพี่
ใช่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับพี่
ดีครับรอดูคลิปอยู่นะ
ขอบคุณครับผม
ครับ
แล้วไปแล้ว
ก็ได้เงินแล้วไงนั่นไง สามแสน
โอ้
ดูสายตาดิ
โหเสียดายเหมือนกันนะจริงๆอะ
เสียดาย feel เหมือนตอนเสียรถคันแรกวะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปบิ๊กไบค์จริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวก็ไปซื้อรถบิ๊กไบค์ใหม่ได้เลยบอกเลยว่าไม่อะทุกคนเพราะว่าแค่ Zx6 ยังไม่ไหวเลยอะอันนี้ผมฝากไว้ให้คิดเลยละกันเพราะว่าตอนที่เราอยากจะได้อะไรสักอย่างมันจะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เว้ยแบบยอมจ่ายผ่อนเท่านี้ยอมยอมอะไรเงี้ยแต่พอมาจริงๆแล้วมันเวลาจะจ่ายที่เรือนมันหนักแล้วทุกคน มาทำไมเข้ามาทำไม มาทำไมวะ เอารถมาคืนเอารถมาคืน
เอารถมาคืนครับ
ทำไมเอามาคืนอ่ะเอ้ามันแพงไปเหรออันนี้แบงก์กาโม่ปะเนี่ย
เออไม่รู้เอามึงนับเองเมื่อกี้
อะไรกันเนี่ยทำไมอ่ะ
ขอตั้งคืนดีกว่า ไม่เอาละไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์ ไป
อ๋อคลิปแกล้งเหรออันนี้เป็นคลิปแกล้งเหรอไปไกลๆเลยไปไกลๆนู่นหมดหมดบทของมึงแล้ว
ไปแล้วว่า
เอ้าอันนี้คลิปแกล้งเหรอ เฮ้ยเอ้าอันนี้คลิปแกล้งเหรอเฟิร์ส
อืม
เอ้าทำไมอ่ะแกล้งทำไมอ๋อก็เพราะคนดูอะครับบอกว่าพี่ซ่าแกล้งพี่สมายหน่อยพี่ซ่าแกล้งพี่เฟิร์สหน่อยพี่ซ่าแกล้งทีมงานหน่อยพี่ซ่าแกล้งขุนพันธ์หน่อย
แล้วตอนนี้แกล้งใคร
สั่งอยู่นั่นแหละให้ผมไปแกล้งคนนู้นคนนี้วันนี้ผมก็เลยมาแกล้งคนดูอะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเฉย ทำไมทุกทุกคนเศร้าทำไมอ่ะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเพิ่งถ้าทุกคนดูจบแล้วเดี๋ยวเพิ่งคอมเมนต์เฉลยนะพวกมึงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้ใครดูจบดูไม่จบถ้าดูไม่จบมันจะแบบไม่เป็นไรนะพี่ซ่าเดี๋ยวเขาก็เขาไปอยู่ที่ของเขาแล้วดูว่าใครจะมาแนวนี้บ้างใครที่ดูจบแล้วอย่าเพิ่งเฉลยแล้วมึงให้เขาดูให้จบโอเคทุกคนวันนี้ก็ต้องขอโทษกูต้องขอโทษยังไงเดี๋ยวแล้วมึงขอโทษ ขอโทษนะครับทุกคนที่อาจจะแบบว่าแกล้งทุกคน แรงเกินไปหรือเปล่าชอบดูคนอื่นโดนแกล้งนักไม่ใช่เหรอฮะ โดนแกล้งซะบ้าง
หนีไปไหนอะ
ขำๆมาทุกคนเพราะว่าหลายๆคนก็แบบว่าถ้าไม่ทำคลิป Zx หกเลยไปทำคลิปแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้หน่อยวันนี้ก็เลยแบบจัดให้เต็มที่ครับทั้งได้ทั้งแกล้งทั้งได้ทั้ง Zx หกเลยใครจะขายทำช่องบิ๊กไบค์ขายรถบ้าหรือเปล่า แค่นั้นแหละอย่าลืมกด subscribe ด้วยจะนอน